โอเคนะครับผม อันนี้เป็นกิจกรรมเนาะ เป็นสัปดาห์ที่2ของการกลับมาเล่นนะฮะ ตอนนี้จะเป็นกิจกรรมเขาวงกตหนีจาก Imposter เนาะ ตอนนี้กิจกรรมที่ผมต้องทำหลักๆก็คือ หาทางออกจากเขาวงกตนี้ แล้วก็อีกกฎหนึ่งก็คือห้ามโดนmurder ฆ่า นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอแอดมินเขาอธิบายกิจกรรม <laughs> เฮ้ย ไอคนจากรอบที่แล้วนี่หว่า <laughs> จำได้เลย จะมีฆาตกร5คนครับ ฆาตกรจะมีอาวุธในกระเป๋าตัวเอง ส่วนคนที่เหลือคนทั่วไปจะมีแค่อาหารเท่า
ไม่มีอะไรเลย
มันเหมือนมีทางมาได้อะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราโดนดึง bedrock bug วะ ทับเจ
นี่ไงมาแล้ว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 
อ๋อตะกี้เขายังไม่ให้เราเริ่มตะกี้เราวิ่งเล่นกัน
แล้วเมื่อกี้นี่วิ่งตั้งนานคืออะไรฮัลโหล
ตะกี้เราวิ่งเล่นกัน
วิ่งเล่นสนุกสนานบ้านใจ
<laughs> จริง
เอามาเริ่ม2 ทุ่มนี่หว่าตอนนี้เพิ่ง2 ทุ่ม
ขออนุญาตปิด stream นะฮะ
กว่าวะ
อยากได้ใบไผ่วะอยากจัดการใบไผ่วะ <laughs> มีคนเฮ้ยมีคนผ่านแล้วอะไรวะ เฮ้ย ยัง
ผมยังโดนไล่ฟันอยู่เลย
<laughs> ใครไรวะใครไรวะ
เฮ้ยแต่ผมไม่ตายผมเก่งพออุ้ยเสียงพูดอีกแล้วลอยหมดเลยตอนนี้ทั้งเสียงพูดทั้งเสียงคนฟันกันเนี่ยโอ้
<laughs>
อุ้ยฟันกันยับเลยฟันกันยับเลยวิ่งวิ่ง
เอายับเลย เฮ้ยเกมนี้แม่งแบบกดดันดีวะใช่ไหม
อุ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว
เฮ้ยออกได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ใบไผ่ชิวเลยว่ะตอนเนี้ย
โคตรชิว
ชิวชิวเกิน
ยืนเป็นบอยแบนด์ร้อยเขาถ่ายรูปเฉยๆไม่ต้องบอก
<laughs> สวัสดีฮะ
ไหนวะชื่อผม
พิมพ์เอสกลับก่อนได้เลยครับรอรอบสอง
อ่ะ รอบสองเดี๋ยวนะรอบสองงั้นเหรอ
รอบสองนั่นเหรอ
หายแล้ว
แสดงว่าไม่ได้เล่นรอบเดียวใช่ไหมอย่างนี้
ทีมทัพเอสเราจะมาใหม่อีกรอบนะยา
พิมพ์ทับเอสได้เลยครับเราจะเริ่มใหม่อีกรอบโอเคแอดมิน
นั่นแหละเอา
ผม
เขาบอกให้ทับเอสเขาจะเริ่มเกมใหม่แล้ว
ผมเป็นคู่กับพี่ด้วยผมย่อให้พี่อยู่
อ๋อใช่คนที่ปากวดรอบที่แล้วนี่
วันนี้เจอในดันอยู่
พี่กดย่อรถเลย
สุดยอดไปเลย ตีกันเล่นละ
ไม่เจอในดันใช่ปะ
ขอให้ทุกคนไม่คู่นะ <laughs> เอาเกมจะเริ่มแล้วนี่หว่าอย่างนี้ถ้าแอปพูดอย่างนี้
พับเจได้พับเจได้พับเจได้
โอเคทับเจได้มา
สั่นเลย
โอ้โห รอบนี้เราต้องสนีกแล้วเราวิ่งไม่ได้แล้ว
ตอนนี้พร้อมตายแล้วมาเลยเสียงใกล้มาก
เชียร์แล้ว <laughs> วิอยู่ทำมะเขือเลยนะฮะเอ้ยมันมี
เดี๋ยวเกมก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยขอบคุณมาก
คนวิ่งตามผมอะเดี๋ยวอุ้ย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 
ไปนอนตายหาย
ทางออกอยู่ไหนเฮ้ยทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
เฮล เฮลมี
Help me
ไม่มีใครช่วยกูเลย
Help me ตอนนี้อยู่คนเดียว
ต่อยทำไมต่อย
<laughs> เจออีกแล้วนะฮะ
อย่า
เฮ้ยทำไมมันโล่ง โอ้โหมันยังมีอย่างนี้ผมตกผมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าทางออกแล้วโอ้ยโอ้ยดูทางเนี่ยกลับมาทางเดิมอีกเยี่ยม เนี่ยตอนนี้มาอยู่ตรงไอ้โถงโล่งๆอ่ะจำได้ปะตรงโถงโล่งๆอ่ะ
อะไร เนี่ยว่า เป็นเฉลยกันโลกี
แต่ไม่รู้ว่ารูไหนตอนนี้
โตกับกำลังดูด้วย
ทางไหนวะเนี่ยเชียร์ละอย่าบอกว่าวนไปทางเดิม มันต้องมีสักรูหนึ่งสิ งงเด้อตอนนี้งงเด้อ รูไหนวะเล่นเป็นเกมซูม่าไปได้ไอ้บ้า ไหนคุณใบไผ่คุณอยู่ไหน มันมืดอ่ะ
อยู่ตรงกลาง นั่นเลยซีแลนเทิร์น
เน็ต ไหน
นี่ไงเอ้ยต่อยผมทำไม
<laughs>
ฮัลโหล
เอาบอกให้ต่อยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวจะมีการเริ่มรอบที่3กันฮะว่าแต่คุณจะตัดคลิปยังไงวะเนี่ย <laughs> คุณโกผมอยู่ไหนไม่รู้ทับเอสมาคุณโกทับเอสมา
150เฟรมตึงๆฮะ
อ้าวนี่คุณเมโล <laughs> นี่ไงที่เขาบ่นอยู่เขาบอกว่าเขาเข้าไม่ได้คุณโกเขายังไม่กลับมาหรือเปล่านี่ไงมาแล้วคุณโกมาแล้วนี่ไง
แต่พี่โกหาย แต่พี่โกหาย ไอ้ไหนวะไหนไหนผมจะไม่ฆ่าพี่ผมสัญญา
นี่นั่นไงเนี่ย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 นี่สแปมเลยสแปมเลย
ไหน ไหน
ไม่สับ
นี่นี่
ท้าทัวร์ ผมจะไม่ต่อยเขาอู้
ไม่ได้ ว่าผู้เล่นออก
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเขาต่อยเดี๋ยวเขาแพ้แล้ว
กลับมาละ ตกนาน
ก็ต่อยจัง ไม่เสียของ
คุณทุเรียนโดนฝัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณทุเรียนโดนขัง
เดี๋ยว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 ใครต่อยใคร
เรียบร้อย เอาคุณโก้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 เอาคุณโก้สแปม ไม่ต้องขยับผมบอกเลย
ทำหนึ่งคนบาท
มีกี่ที่
สวยสวยกระทืบคืนกระทืบคืน
สวย
ไม่กี่นาทีไม่รู้
กระทืบคืน
ไม่ได้ยิน
โลอันนี้ทำทัวร์
สวัสดีฮะ
อุ้ยอุ้ยจะตีผมทำไม
ไม่กล้าเดิน มีเยอะมาก
อยากบ้อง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 
โอ้น่าชีวิตกู
จะตีผมทำไม
อยากตีเฉย
ฮัลโหล
แกบอกทับเจอะเอ้ย
แล้วเราจะต่อยกันได้ไง
เฮ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วเอ้ยผมจะไม่ spoil จนกว่าผมจะตาย ผมจะไม่ spoil จนกว่าผมจะตายแต่ผมรู้แล้วว่าใคร คุณโก้คุณน่ากลัวยะ ยะ ว่าแต่ไอโซเลนเทอร์มันทำอะไรได้วันนี้เฮ้ย
เอาจูได้เฉยเยี่ยมมาก
โอ้ยเชียร์ละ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 เฮ้ยกูว่าจะชุบ มันดักบาย
วิ่งผ่านผมเอาไว้ผ่านผมไม่โดนเลย
โอ้ย
เรามือเปล่าตี impostor สวนได้นะ โหมีเต็มเซิร์ฟอะครับตอนนี้
เย็ด
แย่มากแย่กว่าคนปกติ
ไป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  get out โอ้โห มีแต่อิมไอ้เหี้ยอิม3คนอยู่ตรงเนี้ยอะไรวะ
เนาะ
แย่วะ
โซแลเธอมีกี่คนเนี่ย
ทืบ
อิ
เข้ากันไม่ได้
ม4 คนอยู่ที่เดียวกันไอ้บ้าเอ้ย ที่อยู่ทั้งเมื่อคืน
นั่นคือดวงของพี่นะครับไม่ใช่ดวงของผม กดวิ่งไม่ติดแล้วทำไมกูไม่กดสะโพกวะ
ลาก่อยไปแล้ว
ฉลาดเกิน
น่ากลัววะ
โคตรฉลาดนะครับผมกด control ไม่เป็น
เนาะ
อ้าวตายแล้ว
อ้าวแม่งอยากเล่นว่ะ
ซ่อนแอบซ่อนแอบมันอยากหาทางออกอะตอนนี้แต่มัน โดน import ล้อมไว้หมดแล้ว
Impostor มีกี่คน
10 คนฮะ
น่าจะ10
ฮะ40 คน
ไม่ก็ 15
10 คน10 คน
อ๋อนึกว่า40 คน
40ก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วอ่ะ
<laughs> จริงตอนนี้ผมกด shift ค้างอะตอนนี้กด
อะไรอ่ะ
shift ค้างย่ออะ
เพราะถั่วเหลืองญี่ปุ่น
จะได้ import จะได้ไปหาตัวไม่เจอ
ทางโลมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านแล้วเว้ย เดี๋ยวผมเปิด stream โชว์ก่อนเดี๋ยวเปิด stream โชว์ก่อน อย่าขิงฮะอย่าขิงอย่าขิงเฮ้
ว่า
ยืนเรียงก่อนเฮ้ยอยากได้สีฟ้าวะ
มีคนวิ่งตัดหน้ามองไม่เห็นตัวละคร
อ๋อ ไอแอดมินอะไรแอดมิน
ใครวะหน้า
กด shift กด shift เอ้ยเดี๋ยว ไปเปิด F5 นี่ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ เย้เขาดาวจบแล้ว โดนแอดยิงไล่โดนแอดยิงไล่ ดีใจว่ะเดี๋ยว ทักทายก่อนเผื่อมีคนเล่น Bedrock
ไม่มี
ไม่ตรงนี้ถ้ามีคนเล่น Bedrock น่าจะกดตามบ้างแหละนะ
ท่าฟรีหรืออะไร <laughs> ท่าที่พี่ใช้มันท่าฟรีหรือท่าอะไร
มันเป็นท่าที่หาได้จากในเกมแหละคือเราต้องทำไอ กิจกรรมนิดๆหน่อยๆในเกมเอาชีวิตรอดโลกเราเล่นคนเดียวเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยว มาเลย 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 มาเลยผมบอกเลยผมตีคุณขึ้นฟ้าได้
เกิดอะไรขึ้น
กำลังนัวกันกับคุณเมโลอยู่
เพื่อนพี่มีคน
ยังอยู่ฮัลโหล
มาเลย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 
ทำช่อง YouTube
ไม่ได้ปิด
มาเลย มาเลย
ใกล้ตายแล้วตอน
มาเลย เดี๋ยวใครปาน้ำยา
ต่อไปอยู่แล้ว
โอเคครับผม อย่างน้อยผมก็ทำได้เนาะก็คือเกมแรกผมเป็น murder ซึ่งฆ่าไปได้ถ้าไม่2ก็3ฆ่าแค่ล้มนะแต่ฆ่าตายผมจำไม่ได้ว่ากี่คนเดี๋ยวต้องไปย้อนดูอีกทีนึงเกม2ผมไม่ผ่านนะฮะส่วนเกม3ผมผ่านที่เป็นเกมล่าสุดตรงนี้นะครับผมโอเคยังไงก็ไว้เจอใน stream หน้าเอ้ยไม่ใช่ stream หน้าเจอในคลิปหน้านะฮะ
เจอในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
เมากาวอีกแล้ว กิจกรรมจบคนไม่จบเอาล้มไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะแอดมินยิง ไม่ยอมหรอก แย่ว่ะ